สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับคือออโต้แกลเลอรี่นะครับพบกับก๊อฟนะครับก็จะมีรถ Ford สวยๆมารีวิวให้ชมกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นตัว Open Cab นะครับรุ่น Cab XL Passport นะครับตัวนี้นะครับราคาจะจำหน่าย 692,000 บาทนะครับเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุด 160 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 385 นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากที่ข้างบนนะครับลูกค้าเลือกสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับนี่ใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลย เป็นสีดำเงานะครับตัดด้วยสีดำด้านนะครับเลือกสัญลักษณ์เป็นรูปม้ามัสแตงนะครับให้สีม้ามัสแตงเป็นสีแดง ชุดแต่งนะครับก็เป็น F150 นะครับประกอบไปด้วยกระจังหน้าสีดำด้านนะครับฟอนต์ตัวอักษรนะครับเป็นสีดำขอบแดงนะครับแล้วก็เลือกไฟ LED เป็นเต็มช่อง ชุด F150 นะครับก็จะมีไฟตัว C มาให้นะครับแล้วก็ตัวกันชนหน้านะครับตัวนี้นะครับเป็นดำนะครับลูกค้าเลือกเป็น ตัวกันแท้งนะครับเป็นสีแดงนะครับเพิ่มเติมนะครับตัวไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ครอบไฟหน้าด้วย พร้อมกับอัปเกรดไฟเต็มระบบนะครับก็ใส่โปรเจคเตอร์นะครับทรงกลมนะครับวงแหวน red eye นะครับไฟมัสแตงนะครับไฟ daytime นะครับพร้อมสเต็ปไฟเลี้ยว จัดเต็มกันเลยทีเดียว ด้านข้างตัวรถนะครับซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ล้อแม็กนะครับก็ล้อแม็กลายวาเปอร์นะครับเป็น ดำนะครับขีดเงินนะครับหรือมีลิ้นก้านสีเงินนะครับพร้อมกับยาง Monster AT3 นะครับ265 70 16นะครับสเปคยางนะครับ ครอบแก้มนะครับตัวนี้นะครับมีมากับตัวรถอยู่แล้วนะเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมไฟเลี้ยว ราวหลังคาสีดำด้านกันสาดลูกค้าเลือกเข้ารูป4ชิ้นนะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านพร้อมสติ๊กเกอร์กราฟิกนะครับ ด้านท้ายรถนะครับก็ครอบฝาถังนะครับ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวนะครับของ Outlander ท้ายรถก็ครอบไฟท้ายนะครับขาดไม่ได้เลยสติ๊กเกอร์นะครับกราฟิกนะครับที่ฝาท้ายนะครับเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายนะครับทรงปลายดาบนะครับพร้อมเปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลย ภายในคันนี้นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นเปลี่ยนเป็นเบาะหนังด้วยนะเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับ ตัว Open Cab ของเรานะครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนนะครับภายในนะครับก็เป็น หนังนะครับสีดำ เดินได้สีแดงนะครับนี่ ตามคอนเซปต์รถเลยอะรถดำนะครับตัดแดงนะครับก็ ภายในคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องบอกนะครับว่าแคปรุ่นนี้นะครับเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของ Ford นะครับเป็นแคปยกสูงนะลุยน้ำได้80 เซนนะครับแล้วก็ ราคาประหยัดมากนะครับ บรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับเคลมมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสอบถามโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest นะครับสามารถติดต่อตามที่เบอร์ที่ก๊อฟขึ้นไว้ให้ได้นะครับยังไงนะครับรบกวนคุณลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าก๊อฟนำรถ Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ